สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเตาถ่านนะครับ ตำบลหนองสังอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิเพิ่นได้เปิดทุกวันอาทิตย์ เปิดซื้อขายกันได้เช้านะครับเป็นทั้งตลาดวัวและตลาดควายถือว่าเป็นตลาดขนาดกลาง มื้อนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบ แปดแล้วครับมื้อนะ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พาท่านผู้ชมมา เบิ่งบรรยากาศการซื้อขายแล้วก็มาเช็คเบิ่งราคานำกันดูครับว่าราคางัวเป็นจังไดแน่ขยับขึ้นบ่ ราคาควายเป็นจังไดขยับขึ้นบ่ เดี๋ยวไป เลาะเบิ่งนำกันครับ
ผู้ชัย
พ่อจำหลัดสวัสดีนะคุณพ่อ
สวัสดีครับ
ได้งัวมาจากตัวมันนะพ่อ
ได้ตัวเดียวครับกับกล้วย
สาวเป็นสาวน้อยอ๋อกับควายแต่
สาว ครับ กับกล้วย
เออควายก็อีถามอยู่
เออ
คุณพ่อถ้าฟังราคาได้ควายเราใจดีเพื่อเราลดให้ สาวตัวนี้ ได้จากปีแล้วเอาพ่อจำหลัดว่า
อ่ามันได้สองปีแล้วครับ
สองปีเขาขึ้นแล้วบอกพ่อ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ทับหรือยัง
ยังแต่ว่ามันขับประทันซื่อ
อีหลานี่มันได้หูมาหนึ่งนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ได้หูหนึ่งแต่ว่าหน้าเขาคมอยู่
ครับ
สีก็ถือว่าพอพานสียังไงพ่อสีเม็ดกระเปลือกหรือสียัง
เอ๊ะมันก็
ฮะ
สวแดงกับบ่แดงนั่นดอก
อืม
อืม
สีเหลืองๆเนี่ยเหรอวะเตี้ยพ่อจำหลัดเปิดเท่าไหร่ครับ
เศร้าหาครับ
มองอยากได้อะ ลดได้หลายอยู่แล้วพ่อ
ฮะก็สิว่าอะไรกันนี่ล่ะ
<laughs> สาวหาต่อเอาสวัสดีครับคุณพ่อครับมาพ่อจำหลัดเบอร์โทรครับผม
ขายแล้ว
หยังครับ
ยัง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 
เอาคือว่าขายแต่ไหนตัวนึง
ไป
ใส่คุณพ่อได้ยังมา
ว่าตัวอยู่บ้านพุ่นล่ะ
มารถเปล่า
มารถเปล่า
เอ้า พ่อคือดีแท้มารถเป่า
เอาจากแล้วยางมาเล่นซื่อๆนี่แหละ
บ่เปลียงน้ำมันได้อขี้เล่นซื่อ
เพียง
นี่เพิ่นมีแนวใดอยู่หั่น
ที่เล่นซื่อ
โอ้พ่อจำหลัดจำเบอร์เจ้าของได้บ่เนาะ
ล่ะ จำได้อยู่มันอยู่เขียนนิดหน่อยเขียนอยู่มันเฮ็ดดูตรงน้ำดูโพดนี่เด้
ใช่มาครับมาพ่อจำหลัด
ครับ
นะครับ พ่อจำหลัดเบอร์คุณพ่อเราด้วยครับเนี่ยศูนย์แปดศูนย์เก้าหกสองเจ็ดห้าสองเจ็ด
ครับ
บ้านกุดแค้นถือพ่อ
บ้านสะ
บ้านสะ
สะแคน
สะแค้นเนาะครับเนาะสะแค้นแกงข้อชัยภูมินะครับ สูงก็ที่ร้อยสามสิบห้าขึ้นพอละเนี่ยลาเนี่ยครับนะ
ไปสามสิบคนไหนดอกครับ
เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เครื่องพาโอ้พ่อจำหลัดใส่เสื้อใดค่อยน้อยพ่อมะ
เออ
ใส่เสื้อใด
เนี่ย
ผู้หรือแม่ครับ
ตัวผู้ครับ
โอ้บักหลานน้อย
ครับราคาหมื่นห้าร้อย
ต่อได้หรอพ่อ
เอาเพิ่งกันติดต่อจากนี้เล็กน้อย
อืมบักหลานเนี่ยเนาะ
อ่าหมื่นห้าร้อย
ถ้าเขา หล่อกว่านี้ราคาก็ดีสูงกว่านี้เนาะ
ครับ
ให้พี่น้องได้เบิ้งน้ำด้วยครับเนี่ยพี่น้องเพื่อเพิ่นมีควายมีงัวอยู่กับคอกเนาะ
เออราคาเงินย่อยๆเนี่ย
อืมเอาไปเลี้ยงอย่างน้อยก็ดีอ้วนขึ้นก็ดีได้กำไรเนาะ
เงินย่อยๆโอ้ยข้าวข้าวเดียวครับข้าวเดียว
ได้กำไรห้าร้อยกำไรพันหนึ่งก็ว่าไปครับนะ
ได้อยู่ แป๊บเดียวมันแก่ได้อยู่แล้ว
ครับครับอ่ะ พ่อให้มันหมันนะพ่อเด้อ
ครับครับ
พอสมนึกครับ
ครับสวัสดีครับ
มาหวัดดีพี่น้องตอนเช้าน้ำกัน
ครับผม
มื้อนี้มาขึ้นหล่อแถวบนละมื้อน่ะ
อ้าวมาขึ้นไปเมืองหมอลำ
ฮะ อยู่งานแถวบ้านติครับ
งามเนี่ยโคกสูงเนี่ยใกล้ๆนี่
โอ้
เวียงนรมนไปเมืองหมอลำครับ
โอ้ที่ เป็นได้ม่วนอยู่เด้อ
มวน
ครับ
มวนอยู่
เราโดนเนาะ
ครับผม
พักผ่อนได้เป็นการรีแลกซ์
ครับ
ได้ได้มาแน่มื้อน่ะ
ได้งัว
พอ
ได้งัวแม่ลูกนะครับ
ได้มาหลายตัวด้วย
ขายลูกไปแล้วแต่ เหลือแม่นไว้
เบิดเอาเลยเนาะของเจ้าเนาะ
ครับ ครับผม
โอ้บักหลานี่เพิ่นเอาไปแล้วติ
เอาไปแล้วขายสิบสองห้าร้อย
ตอนเปิดได้ครับ
ตอนตอนเปิดเปิดเปิดสิบสี่ขายสิบสองห้าร้อย
เปิดสิบสี่ อ๋อได้ไปสิบสองห้าร้อยเออครับเอาคนนี้อาจจะเป็นพ่อพันธุ์เหลือไปเลี้ยงต่อเนาะ
ครับผม แล้ว ครับเลี้ยงต่อไปเนื้อกับว่าขาดทุนราคาเนี่ย
แต่บักหลานี่พูดถึง
หัวโล้นพร้อม
เออพูดถึงไอ้หน่วยก้านเขาเนื้อหนังผ่านเนี่ยเนาะเอาไป
ครับ
จับสัตว์พอได้อยู่นะครับ
แมน
ก็ก็บ่น่าเกลียดดอก เพียงแต่ว่าต้องดูแลดีอีกหน่อยเนี่ย
แมน
ที่นี่เหลือแม่เขา
แล้วแม่เขาครับ
ทั้งขาวเนี่ยครับเนาะทั้งขาวทั้งขาว
ครับ แม่เขา
ไอ้ พอเขาที่ผ่านจากตัวแล้ว
เอ้า ลูกลูกสองตัวครับลูกสองตัวเขาเหี่ยวสิเด้อ่อนผิวดี
ลูกสองตัวจะไป อย่าไปใกล้เขาเลยเถอะ
ครับ
ลูกสองมาเตี้ยเขาขึ้นหรือยังตอนนี้ครับ
ครับ ทับพันแล้วเดือนกว่าแล้วครับ
ผสมผู้ใดให้เขา
ผสมตัวบ้าน
เอาคมตัว
ครับ
ร้อยเท่าใดพอนะความสูงแล้วอะครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
เอามองอยากได้ครับ
อยากได้สองหมื่นสอง คือทำรับประกันท่องติดท่อง
มองอยากได้ทีนะ
ครับสองหมื่นสอง
ถ้าพี่น้องขอต่อได้ล่ะสองหมื่นสองนะ
ต่อก็จะได้แน่อยู่ดอกครับก็จะลดแน่อยู่
อ๋อแต่ว่ามองอยากได้แค่นี่สองหมื่นสอง
ครับอยู่สองหมื่นสองอยู่ใกล้กับไปส่งฟรี
ครับ ครับ
อยู่ใกล้ส่งฟรี
อืมเข้าทางเราอยู่
ผมจีไล่ครับลูกดูให้ลูกดีแท้ๆครับส่งลูกดี
เออเขาส่งลูกดีนะครับเนาะเนาะพอเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพอผมเบิ่งเครื่องจังหน่อยก่อนเด้อ
ครับผม
เบิ่งเครื่องก่อนเป็นได้เครื่อง
เครื่องดำปี้เหรอครับ
เออเครื่องดำ
เครื่องดำปี้เลย
โอ้ห่างลึกห่างยาวดีแล้วเลยนะ
ครับหางเรื่องหางเงา
เล็บผ่านเนาะพอเนาะ
ครับผ่าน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 
เล็บบ่ได้
นี่จะสิอ้วนขึ้นป่ะเนี่ยเพราะลูกดูดนมอยู่มันมันตัวน้อยได้ครับเนี่ยมันตัวน้อย
แม่นอยู่
พงงี้
ไปดูแลจักหน่อยนี่ก็ที่เขาท่าอยู่
ครับ สองหมื่นสองเปิดไว้
ผสมเลยต่างหาก
ผสมโตครับผสมเรียบร้อยแล้วติดแล้ว
ปะตัวที่สามครับพอ
ตัวที่สามจะเป็นงัวผูน้อยที่เหลืออยู่หมู่นี่งัวเนื้องัวหยัง
ให้พี่น้องได้รู้ราคานำกันเนาะ
ครับ
นี่ บักหลาน้อย
ตัวนี้เปิด
ฉีดยาให้เขาเลยยังพอ
ตัวนี้พระท่านฉีดแต่ว่าตัวนั้นฉีดแล้วครับ
อันนี้แม่เขาที่จ้อยหญ้าเองคือเขาจ้อยฉีกกระตึก
จ้อยหญ้าครับจ้อยหญ้าจ้อยหญ้าจ้อยขี้กระตือกน้ำมาละวันฉีดยา
จ้อยหญ้า <laughs> ฉีกกระตึกเนาะ
ครับ
เออแม่นี้หูมันนึงบ่ครับน่ะติดมันหน่อยนึงบ่
ครับออกออกหน่อยนึงบ่หลายดอก
อืมเท่าไหร่ครับไอ้หนุ่มเนี่ยเอา
เอาเปิดไว้แปดพันซื้อๆเนี่ย
แปดพัน
ครับ
โอ้
แปดพันซื้อๆก็ต่อได้หลายบาทเติบไปดอก
แล้วก็คอกยอกกี่ได้เนาะ
ครับ
ครับคอกยอกอยู่แปดพันตัวที่สามครับพอตัวไหนนี่บ่บักละ
นี่ครับตัวนี้ตัวหนึ่ง
อ๋อ
ตัวนี้เป็นง้วนเนื้อครับ
ไอ้หนุ่มน่ะ
ครับ
พอถ้าอยากได้เท่าไหร่ครับไอ้หนุ่มน่ะ
ไอ้หนุ่มนี่เปิดไว้สิบสามห้าร้อย
สามพันร้อย เนื้อหนังเขาท่าของเราอยู่
เนื้อหนังเขาท่าเนียนเนียนโอ้น้ำพันดอก
เนี่ย ตัวที่สี่ตัวใดครับเบิดหยัง
โอ้ยผู้หยอกกันนะ นั่นนะครับตัวหนึ่ง
อันนี้ก็ไอ้หนุ่มเตี่ย
ไอ้หนุ่มคือกัน
อ๋อไอ้หนุ่มนี้ด้วยครับไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มนี่ฉีดยาบำรุงแล้วครับ
ฉีดเรียบร้อยครับตัวนี้ฉีดเรียบร้อยยาบำรุงขาพยาธิเรียบร้อยแล้ว
อืม จะได้เท่าไหร่ครับพอครับ
เปิดไว้สิบสาม
สิบสาม
หมื่นสามพัน
เออเหลือไอ้หนุ่มอยู่สามหนุ่มกับแม่ตัวหนึ่งไอ้หนุ่มมันแม่นของเขาบ่
ครับสามหนุ่มกับแมน มาแมนครับ
บ่แม่นมาพอเบอร์ครับผม
ก็เบอร์ติดต่อศูนย์แปดสามเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดเก้าสี่
พอสมนึกได้ครับเด้อนะครับไปพ่อจะใส่กระทักทายได้
ครับผม ครับครับครับ
เมื่อนี้ก็เห็นมานะพอเด้อ
ครับครับครับ
ขอบคุณหลาย
ครับขอบคุณครับ
ครับ ผู้หญิงหัวงามข้อกลมนะครับ หนังหัวโล้นหนังดำพร้อม แม่มันที่พ่อพ่อกลมเนาะ
ครับมันได้แปดเดือนกว่าแล้วครับ
ผู้ใดล่ะครับในท้องเรานะ
ในท้องบักอีหยังบ่บ่ได้ใบน้ำเงินมาบักอีหยังวะ ฮะบักพี่ไว้ยัง
อ๋อมียี่ห้อ มียี่ห้อบ่ครับมียี่ห้อเออเออครับมียี่ห้อ
ครับ ที่ไว้สามศูนย์หนึ่งเลยเนี่ย
พ่อกลมอีหลานนี่ผ่านจากตัวนั่นเนี่ย
ได้ลูก สองแล้วครับ
อืม ผมสูงกว่าที่ร้อยสี่พุ่นนะพ่อเนาะ
ครับร้อยสี่บวก
ครับเพื่อพี่น้องมักงัวออกสีสไตล์ดำๆเข้มๆ
ครับ
พ่อกลมอยากได้เท่าใดพ่อไหนครับ
อยากได้ สามหมื่นเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ด
ครับต่อรองได้
เออ เล็บแล้วก็ดีดอกครับนะแข้งขาดีอยู่สามเจ็ด
ดีครับดีมาตัวอย่าง ครับบ่มีตำหนิ
ห่างดีของพ่อกลมอยู่ครับโอ้เครื่องเป็นเครื่อง กล้วยปูยังดีพ้นนะพ่อกลม
ครับ
ป้าพ่อกลมไปเบิ้งผูนวดน้ำกันปะ ครับเราได้มาหลายตัวอยู่แล้วเมื่อไหร่พ่อกลมแต่ว่าก็หมานแล้วบางส่วน อันนี้เป็นบักลาน้อยนะพ่อกลมเนาะ
ครับครับ
พ่อกลมบักลานี่ มองว่าถ้าพ่อเอาถามเลย
มองว่าสิบที่หาร้อยครับ
สิบสี่ห้าร้อยตามคุณภาพสินค้าตัวที่สองตัวใดพ่อ
ตัว
นี่บ่
เพี้ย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 
อ๋อนี่โมเมนต์ดีครับ
นึงขายแล้ว
ใครตัวใดครับ
เนี่ยชุดสามครับ
ชุดสามอันนี้เป็นโคมดิพ่อ
ครับ ผมสาม
ตัวแม่หนึ่งน้อยๆนะตัวผู้ตัวแม่
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เออ แม่เขาเจ็บตัวแล้วพ่อ
แม่เขาได้ลูกสามครับ
เออตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นหรอกเนาะลูกน้อยอยู่
บอกครับ ลูกน้อยอยู่ครับ
บักลาน้อยเป็นยังไงหลังเขานะ
มาลาน้อยมาเขาเหยียบมันแล้วมันเลยบาดครับ
โอ้
แต่น้อยน้อยบ่แล้วครับมันกำลังเสา
กำลังเสาพ่อกลมสามตัวนี้จะได้เท่าไหร่ครับ
สามตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นนี่ซื้อครับ
สี่หมื่น
ครับ
เออเอา
ต่อรองได้
สี่หมื่นก็ตกตัวละหมื่นกว่าบาทนะพ่อเนาะหมื่นสามพันนิดๆนะครับมาพ่อกลมมาเบอร์มาครับมา
ครับ ครับ ศูนย์เก้าสอง
ครับ
หกเก้าหก สามสองหนึ่งสี่
พ่อกลมเก่งข้อได้ครับเด้อพ่อกลมมันๆให้ได้ขายเบอร์ได้พ่อกลมเด้อ
ครับ ครับครับครับ
พี่น้องกับเบิ่งงัวเลี้ยงนะครับเอามันหลุดตีคุณพ่อ มันหลุดมันหลุดเสียกมันยาวโพด มันหยอกกันดอกเนาะครับ น้องกับอ้ายเนี่ย <laughs> หยอกกัน หนังเข่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หนังหัวโล้นนี่ อ่าพี่น้องมาญาติไปแล้วเด้อครับนะ
ไปแล้ว
หนังหัวโล้นตอนเปิดเปิดเท่าไหร่ครับตอนพ่อห้อยเปิดอ่ะ
ไอ้ หมื่น
ตอนเขาเปิดเปิดไว้
เจ็ดพันห้า
ตอนได้กันเนี่ยครับ
ครับตอนได้กันหกหกพันห้า
อ๋อลดไปพันหนึ่ง ตัวใหญ่
โอ้นี่
นะครับตัวใหญ่แต่ว่าที่ราคามันคือถือแค่นั้นเพิ่น
อืม คือขามันเสีย
ติ ขาเป็นข้อสิงนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเพิ่นมือใหม่นะพ่อเนาะ
แม่นี่ยังไม่มีปัญหาหยังเนี่ย
อ่ะอีหลานนี่ที่ไหนหนังเขาครับหนังเขาตัวนี้พานจากตัวเราพ่อห้อยพันลูกอ่ะ
แม่นี่ ลูกเด็กตัวหนึ่งครับลูกตัวหนึ่ง
ลูกตัวหนึ่งตอนนี้ได้ครับ ผสมไว้แล้วบ่
ตัวนี้ ผสมแล้วพานแล้วครับทับ
ผสม
ปทับปทับโตว่าว่าจะของเอง
ไอ้พ่อคุ้มฝูงหรือว่าผสม อ๋อ
ครับว่า
แดงดีเนาะ
ห้องไว้กับเศร้าเจ็ดครับเศร้าเจ็ดห้าร้อย
เท่าไหร่ก็ไหนครับ เช้าเจ็ด
โอ้วันผู้ใดหาเว้ย
มันบอกพ่อเปิดไว้เช้าเจ็ด
เศร้าเจ็ด ครับเศร้าเจ็ดห้าร้อย
ความสูงก็ที่ร้อยสามสิบห้าขึ้นพุ่นละมาพ่อห้อยขอเบอร์ที่ไหนครับมา
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
เก้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดห้าเจ็ด
พ่อห้อยซื้อพ่อห้อยอย่างครับ
พอถินครับ
มาจากโคกโพชัยเนาะ
ครับผมก็ใช่
เอาพี่น้องอย่าได้งัวอีหลานนี่ไปเลี้ยงด้วยครับนะ
ครับ
รับประกันเนาะห้อยเนาะ
ครับครับรับประกันพอ
ครับรับประกัน
ผ่านพอติดทับให้พี่
อืมเพราะว่าเราค้มตัวมาแล้วครับ
ครับ
หางเลือกหางยาวดีเยอะสองเจ็ดได้ครับนะต่อเล่าครับนะ เครื่องดีของเราอยู่ตรงนั้นนะ อันนี้งัวเลี้ยงนะครับส่วนอีหลานนี่ที่ว่าเป็นขาสิงคือตรงนี้นะครับนี่ข้างหลังนะ นี่ครับข้อเขาที่ ปูดปูดออกมาหน่อยนึงครับ สิบหกห้าร้อยเพิ่นซื้อขายกัน
ลูกมันดีอยู่แต่แม่มันชั่ว
นี่พาพี่น้องมาเบิ่งงัวเลี้ยงของเสี่ยของห้อยเรามาจากมันจาคีรี
ครับ
นะครับ เสี่ยต้ง สาวน้อย จุนี่ของเขาบดีนะครับนะ
ครับ
จุนี่หลายเท่าไหร่ละเสี่ย
เปิดไล่ไล่ละหมื่นสามพันครับ
จากตัวครับหมื่นสามอ่ะ
มีสองตัวนี่ครับ ตัวนั้นหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
อ๋อตัวนี้เนาะตัวเข้มๆเนาะหนึ่งแล้วก็สาวน้อยตัวนี้
หมื่นสามพันครับ
อีหลานั้นหมื่นสองพันเท่าไหร่ก็ลาลิ้มบ่
หมื่นสองพันห้าร้อยครับ
หนังงานได้หนังไงนั่นเด้
ง่ายๆนะเปิดไว้หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
เออเอาราคาคือถือกว่าอีลาแดง
ครับ
เป็นเกียรตินี่กับเกียรติสินค้าเนาะ
ครับ
เอออันนั้นได้ตัวเห็นแต่หลังนั้นสันหลังนั้นเด้
อันนั้นตัวผู้ครับ
ดิมเอาบักลาเท่าใดบักลานะ
ครับ ตัวผู้เปิดไว้หมื่นหนึ่งพันสามสามหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
อ๋อนั่นแสดงมันนี่เสียได้มามีได้หลักหมื่นขึ้นเนาะหมื่นนิดๆเลยครับเด้อ
ครับ ครับทั้งรถครับทั้งรถตัวละหกพันกว่าครับหลายอยู่ครับ
ครับ เด้
ตัวหัวแม่
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยได้ไปซ่องเบิ่ง
หัวไทยหัวจีปอครับ ครับ
นะครับ อ๋อมื้อนี้เราได้มามีแต่งัวเป็นงัวสาวงัวรุ่น
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ผมค่อยได้เก็บไปตัวละหกพันอยู่ทั้งไหนแต่เบิ่งสี่เบิ่งนะ เอาลงมาไหวเนาะ
ครับ
เพราะว่า
ทุ่มนี่ท่านในสนเข้าครับ
เออมันหลายของเรา
มีแต่หัวแม่กับหลายตัวอยู่ครับ
โอ้เต็มสิบล้อเลยครับ
หกเจ็ดพัน
<laughs> เต็มบอล
หลายอยู่ครับ
เต็มเลยวุ่นน่ะล่อมา ต่ำสุดเท่าไหร่เสีย
จำสุดมีหาพันครับ
โอ้
จังสี่กันนี่ สี่พันหากับมี
เออ เอาไปใส่หมูน้ำกันเนาะในคอกเนาะ
ครับ ครับ
อืมอืม อ้วนเลยเดี๋ยวครับงัว
ครับ
มาเสียขอเบอร์ครับมา
ไอศูนย์แปดสี่ครับ
ครับ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ สองสี่หนึ่งครับ
เสียตรงเนาะ
ครับครับมันฝากประชาสัมพันธ์นั่นตลาดนี่นะครับ
อ่ะ
ตลาดว่าจะเปิดตลาดวันที่หกมีนาเนี่ยครับ
ไอของเสียโต้งอะเตี่ย
ครับผม
เปิดที่ใส่ครับเอ้า
อยู่ไอ้คำแค้นครับอำเภอมันจาบ้านบ้านห้วยแรงครับ
โอ้วันแรกหกมีนาวันตรงกับวันยังครับ
ครับ ตรงกับวันพุธครับ
โอ้เปิดทุกวันพุธเตี่ย
ครับผม
โอ้เออ
เริ่มหกมีนานี่ครับ
ครับครับครับอ่ะบรรดาในห้อยกะถ้าพี่น้องอยู่ใกล้เนาะ
ครับผม
ไปส่งเสริมไปอุดหนุนกันด้วยครับเด้อ
ครับ
ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อเสียโต้งเด้อ
ครับผม
ครับเดี๋ยวผมเบิ่งภาพรวมก่อน มาเบิ่งหัวพ่อห้อยหลอดเรามาจากแกงข้อพ่อหลอด
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดียังเมื่อเช้า
สวัสดีครับ
เริ่มฮ้อนแล้วนะพ่อนะบ้านเฮาเนาะ
แมนแมนเริ่มฮ้อนแล้ว
อันนี้แม่ลูกด้วยนะพ่อ
ครับแม่ลูก
ลูกเป็นอะไรบัก ผู้หรือว่าอีหล่า
บักภูบักภู
บักผู้อ๋อผ่านจากตัวแล้วพ่อหลอดแม่เขาเนี่ย
แม่เขาเนี่ยประมาณสามตัวสองตัวสามตัว
ตอนนี้เนี่ยเขาขึ้นหรือยังครับ
อันนี้ขึ้นวันที่หามั้งคัน
ยังไม่ได้ผสม
มันไม่ได้ผสม วันที่ยี่ห้ามันสิขึ้นครบรอบอีก
อืม โอ้ครับตัวที่เท่าไหร่ถ้าคันเท่าทับที่น่ะ
บาดนี้ตัวที่สาม
โอ้ที่สามความสูงก็ร้อยสามสิบห้าขึ้นพุ่นละครับ
ครับ
เท่าไหร่ครับพ่อหลอด
ห้องไว้เศร้า เจ็ด
สอง
แม่ลูก
สองเกียร
ครับ
โอ้ได้สองตัวด้วยครับแม่ลูกมาพ่อหลอดมาพี่ เครื่องพาหน่อยนึง ไปละ ขยับไปแต่ละไม่เสียพ่อ หัวปกติพันยางไปข้างหลังก็มีโอกาสเสี่ยงด้วยครับเด้อเพื่อเขาดีด
เออมันมีโอกาสเสี่ยง
ครับเพราะว่าเขาผิดกินเนาะพ่อหลอดเนาะ
แม่น
เออ แต่เบิ้งเบิ้งลูกด้วยเอาเนื้อหนังดีแล้วเหรอพ่อหลอดเนี่ย
ฮะ
เนื้อหนังดีลูกซ้าย
เนี่ยหนังดี ครับ
ทรงลูกดีด้วยเนาะ
ครับ
สองเจ็ดนะครับมาเบิ่งสาวตัวนึง
สองเจ็ด
เอาสาวตัวนี้คือว่าท่า
อันนี้นี่แม่จ้ามแม่จ้ามครับแม่
เตี้ย
ครับ
เป็นแม่จาม
ครับ
จะเป็นอย่างเขาตีเป็นแม่จามครับเอา
มันมันเขาขายลูกออกแล้วก็เลยเป็นแม่จ้าม
อืมเอาไปเลี้ยงได้กันบ่พ่อ
ครับเอาไปเลี้ยงได้
อ๋อแต่มีกี่คนได้มีบ่ครับ
บ่มีครับ
อีร้อยสี่สิบขึ้นได้อีหลานนะ
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบพุ่นละครับ
เอาเท่าไหร่ครับอยากได้อ่ะ
อยากได้ สามสิบกว่าครับสามสิบสอง
สาม
ห้าร้อย
สอง มอง
มีห้าร้อยอยู่
มองอยากได้บ่ครับ
เพราะว่า เพราะว่าซื้อว่าหลอดอืม
เอาเอาเบอร์มาพ่อ
บ้านเลขที่ห้าห้าของนกน้อยนะ
โอ้เอาเบอร์มาพ่อหลอดมา
ศูนย์เก้าสาม ห้าสี่หกเก้าศูนย์สองห้า
โอ้มูนี่เสียงดังฟังชัดนะพ่อหลอดเนาะมื้อนี้เนาะให้
ครับ มื้อนี้ว่าท่านนี่หรอกมัน
ให้มันหมานนะพ่อหลอดเด้อ
ครับครับสาธุ
ท่านได้นำปะนะเรามื้อน่ะ
บ่ท่านบ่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 เอาบ่กิน
<laughs>
ย่ำเช้า
โอ้ยังบ่ได้เอาเวียกนะพ่อเนาะ
ย่ำมาแรงจังค่อยนี่อืมกินแล้วก็กินเขา
ว่ากัน เสียเดียดเดี๋ยวรอไปนึงนะครับเด้อ เดี๋ยวเบิ่งหัวพ่อหลอดจากหน่อยก่อน แต่มีติคนบ่มีเนาะพ่อหลอดเนาะ
ครับครับบ่มี
ได้แล้วบ่ครับที่เรามาขาย
เออมาเบิ่งซื้อครับ
มาเบิ่งมาเช็ค
มารอเบิ่งมารอเบิ่ง
มาเช็คเบิ่งราคานะครับเนาะ
ครับมาเบิ่งราคา
ราคาก็ยังพอดีดหรอกครับ
แต่งงามเลย
ยืนงามด้วย
พระพี่น้องก็เบิ่งว่างามของเสียเดชนะครับเขาทางเรายังบ่ได้เนาะพอหลอดเนาะแล้วได้มาอันนี้เป็นสาวด้วยนะครับ
ครับหัวสาวครับ
สาวบ้านๆเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเนื้อหนังสีสันพันแสดงว่าเจ้าของเราที่ดูแลดีนะ
ครับ
ครับ นี่ล่ะนี่เป็นครั้งแรกมาเลยออกนัดนะ
ครับผมครั้งแรก
ครั้งแรกออกนัดอายุเราได้เสียเดช
อยู่ได้ปีเศษๆแล้วครับ ปีหกเดือนเจ็ดเดือนนี่
เขาใกล้ได้ขึ้นแล้วเนาะ
ครับผม
เครื่องดำแต่ว่ามีแดงนิดนึงนะครับห่างดีอยู่แข้งขาดี
ครับรับประกันทุกอย่าง
เล็บกับบ่ได้มีปัญหาหรอกเนาะครับเนาะคอเคอก็ดีของเราอยู่ด้วยเนี่ยมองอยากได้ได้ครับ
ผมได้จะได้สองหมื่นห้าครับ
ยี่สิบห้า
ครับ
ลดได้ในเนาะเสียเดียดเนาะต่อรองได้กับราคารวมทรงเลยครับได้เนี่ย
ครับต่อรองได้
เขาทางของเราอยู่สองห้า นี่ได้ครับเป็นพ่อตัวนึง
แม่น
นี่ก็หัวสาวแล้วนี่ไหม
ก็ผูก็ผู
โอ้บักลาเตี่ย
อืม
<laughs> บักลา มันเราหัวโล้นเนาะเออเอาไปเลี้ยงไว้อย่างน้อยก็ที่อ้วนเท่านั้นเนาะ
ครับ
มีโอกาสได้กำไรอยู่นะเสียเดียดเท่าใดบักลาเนี่ยเอา
ห้องไว้หมื่นสี่ครับ
สิบสี่
ครับผม
ตัวบักใหญ่สิบสี่เนาะ ราคาก็ถือแค่หลักช่วงไหนคือเสียเดียดงัวกันนะ
ถือตามตลาดครับ
เนาะติดตามกลไกของตลาดได้พอ
แม่นตลาดถือกระถือตลาด
สิบสี่มาเสียเดียดเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
ห้าห้าสามหนึ่งสี่แปดห้าครับ
เสียเดียดจากโคกโพชัย
ครับผม
อ่ะขอบคุณหลายเสียเดียดหันหมานเด้อ กับหันหมาน
ครับ
บักลาน้อยตัวนี้ได้ครับตัวนึงแล้วก็งัวสาว พาพี่น้องมาเบิ่งงัวของพ่อสุบันสามารถพ่อสุบันที่เน้นงัวเลี้ยงก็เน้นนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
งัวเนื้อก็ได้ พี่น้องก็ถ้ามีโอกาสยังค่อยโทรหาคุณพ่อเราได้มาจากตัวมันไหนพ่อ
ได้มาแปดครับ
แปดตัวนี่เป็นบ่ตัวนี้บ่ตัวแรก
ตัวนี้ครับตัวแรก
อ่ะตัวแรกนี่ อันนี้มันไทยนะพ่ออันบอก
ไทยไทย
ไทยตอนนี้ได้ครับท้อง
สงสัยจะท่องเหรอครับ
อันนี้ไปเลี้ยงได้บ่พ่อ
ครับเลี้ยงได้
เอาไปเลี้ยงก็ได้เอาไปชละก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับครับ
เปิดเท่าไหร่พ่อสุบันครับเนี่ย
เปิดไว้สองหมื่น นั่นลูกมันนะครับ ตัวนอนนั่น
ลูกมันนอนหลับอยู่นั่นเตี่ย
ครับ ตัวใหญ่พุ่น
โอ้ตัวใหญ่ตัวนอนอยู่นะเตี่ย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดีครับเนี่ยตัวเนี่ย
ตัวไอ้นี่แม่ลูกนี่
เอาเดี๋ยวพ่อเอาตัวนี้ก่อน พ่อเปิดแต่แม่เขาตัวนี้แยกลูกแยกแม่
เปิดแม่ลูกครับสองหมื่น
เดี๋ยวนะพ่อสองตัวตีเนี่ย
ครับ
สองตัวสองหมื่นเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองตกตัวละหมื่นกับพันนะครับเนี่ย อันนี้คือแม่เขา
อันนี้แม่ลูก
อันนี้คือลูกลูกลูกนี่เป็น
ลูกตัวเมีย
ลูกสาว โอ้ตามเกียรติตามตลาดนะพ่อเนาะ
ครับครับ
สองหมื่นสองนะครับได้สองตัว
ครับ
อีหลาตัวนี้กับลูกลูกเป็นบักหลาน้อย
ลูกบักหลาน้อยเปิดไว้หมื่นสาม
อันนี้ สองตัวหมื่นสาม
ครับ
กระปอกน้อยเลยครับสองตัวหมื่นสาม
ครับ
นั่นเด้
อันนั้นคู่นั่นครับนั่น
สองตัว
ครับ
อันนั้นเขาก็ไปอย่างน้อยไก่นะบักหลาหนึ่งนะ
เขา ห้ารถ
อารถโอ้เท่าไหร่พ่อคู่เนี่ย
คู่นั้นเปิดไว้สิบสองพัน
สิบสองพันตกตัวละหกพัน
ครับ
อืมอ่ะเอาไปเลี้ยงจะน้อยก็ได้อ้วนดอกครับนะ
ครับครับ
อันนี้ได้ห่อกระปอกน้อยสามตัวนี้นะ
อันนี้บอแมนครับ
อ๋อบ่แมน ตัวนี้ครับเบิดแล้วบ่
แม่นี่แม่นี่
อ๋ออันนี้มั่นนะครับเด้ออันนี้หัวสาวนะพ่อเนาะ
ครับตัวนี้เปิดไว้หมื่นหนึ่ง
อ๋อหมื่นหนึ่งตามเกียรติสินค้า
ครับ
เบิดแล้วบ่พ่อ
แม่นี่ก็ขายแล้วแหละแม่น่ะ
อันนี้เป็นหัวจาม
ครับ
หัวจามหัวเนื้อ
ขายแล้วสิบเก้าห้าร้อย
ตอนเปิดเปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิดสองหมื่นขายขายเก้าพันห้า
ได้สิบได้ อ๋อได้สิบเก้าห้าร้อยเออก็พอได้เลี้ยมนะพ่อเนาะมาพ่อขอเบอร์ที่ไหนครับมา
ศูนย์แปดหก
ครับ
แปดเจ็ดหก ห้าห้าสามหนึ่ง
พ่อสุบันจากภูเขียว
ครับครับ
พ่อมื้อนี้ให้หมานนะพ่อเด้อ
ครับ
มันหมานโอ้ราคางัวก็
ราคาออนไลน์
ออนไลน์นะพ่อเนาะสองตัวหมื่นสองเสียเนาะ
ศึกษาจากการศึกษาแล้วนะ โอ้ยทั้งรถอ่ะ ถ้าเราขึ้นรถไว้ท่าน ซื้อไปแล้วก็แต่งกันไว้เลยเนาะ แค่แต่งรถรถแค่เต้น
มาเจอพ่อห้อยสุทัศน์แล้วอยู่กลางตลาดคุณพ่อหวัดดีพี่น้องน้ำกันมาหวัดดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
พ่อสุทัศน์นี่มาจากแก้งข้อเนาะ
ครับผม
พ่อสุทัศน์มื้อนี้มาเอาแนวเอาหัวมาขายหรือว่าไงพ่อ
มา มาตั้งท่ามาซื้อครับ
ตั้งทางมาซื้อ
ครับ
ซื้อไปเลี้ยงหรือไปยังไงครับ
ซื้อไปตลาดนัดสวนนัดนัดสวนนัดครับ
โอ้พ่อสุทัศน์นี่ก็เป็นนายฮ้อย
ครับเปลี่ยนหนักบ่เก่งคือเพิ่น
อืม
<laughs>
ก็บ่ได้เดินสายทุกมื้อบ่พ่อถ้า
ไปซื้อมืออยู่ครับ
ไปทุกมื้ออยู่
ครับ
ครับเอาพ่อให้ถามนะในฐานะที่พ่อเป็นนายฮ้อยเดินสายทุกมื้อ ราคางัวตอนนี้มันก็ เพื่อหลายๆคนก็ว่ามันตกลงเรื่อยๆเนาะมันบ่
ครับ
เออราคามีแต่ลง ที่นี่จังพ่อมาหามื้อนี่เอา มาหามื้อนี่ แล้วพ่อก็ไปขายนัดต่อไปบ่ครับ ถ้าขายได้
ก็คือ
มีโอกาส
ได้แค่สี่ห้าร้อยหรือสองสามร้อยนี่ก็ขายไปคันหามันสบแล้วแต่จังหวะครับ
อ๋อหมายความว่าถ้าได้จากนี่ไปแล้วถ้าไปตลาดอื่นต่อจังมืออื่นซะถ้าได้ขายได้ก็มีโอกาสเสมอตัวก็ได้กำไร
ครับผม
ถ้าหากว่าขายบ่ออกเลยนะพ่อติดมือเยอะ
ก็ฮอดสามนัดสามนัดก็คือปล่อยเลยเท่าไรบ่เกี่ยว
นัดสองนัด ถ้าฮอดสามนัดคือปล่อย
ครับ
ขาดก็ย่อมขาดติพ่อ
ครับผม
โอ้แต่ถ้าฮอดสามนัดโอกาสได้กำไรนิดหน่อยแล้ว
นะครับหน่อยละ
อืม
มันเพราะว่ามันหลายปากแล้วนะสามปากก็คือคิวพอมอนะ
อืม การน้ำมูกน้ำมันอีกนะพ่อเนาะ
ครับผมคันรถเจ้าของก็ใครแน่รถผู้อื่นที่มัน
เขาต้องเศร้าต้องหมอเพิ่นอีก
ก็เมาแล้วเที่ยวละพันสองพัน
อ๋อ ครับ
ว่ากันไปมาที่ก็เจ็ดแปด
นั่นแสดงว่าณตอนนี้อาชีพนายฮ้อยก็ถ้าเฮาทุนบ่ยาวสายป่านบ่ยาวเฮาหาได้นัดนี้ต้องขายนัดหน้าสิก็เมื่อยเนาะพ่อเนาะ
โอ้เมื่อยเมื่อยครับเมื่อยเมื่อย
เมื่อยบ่ครับ เมื่อยเนาะ
เมื่อยยากครับ
แต่ว่าก็สู้ไปเนาะพ่อ
ครับผมเพราะว่ามันมักในด้านนี้เด้
สู้ไป อืมๆเพื่อราคามันขึ้นเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผมอา
เออเอา มื้อนี้ก็ให้มันหมานนะพ่อเด้อให้มันหมานให้มันหมาน
กา ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ